ก็สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการทอยเกมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีมอนเล่นๆนะก็เห็นคลิปที่เขาเล่นก็เลยอยากลองรีวิวเล่นบ้างนะโหลดมาก็เกือบชั่วโมงหนึ่งอะ วันนี้เราก็มาตีมอนกันนะครับ เห็นพี่เขาเล่นสนุกเลยลองโหลดมาเล่นฮะ แหวะ ภาพหมุน ไปตีมอนเลยเอาภาพไกลๆหน่อย ใช้ skill ฮะ ตูม หาตัวดีไปเลย ใช้ skill damage มา อ๋อดู ได้ซะงั้น เวลาคลิปผมจะเอาไม่ยาวเท่าไหร่นะ ก็สั้นๆเพราะตีมอนเฉยๆมอนนี่โคตรเยอะ นะครับ ถ้าเกิดใครจะลองเล่นก็ลองไปหาโหลดดูนะครับ เป็นเกมออนไลน์ฮะ เกมชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ฮะ ทางนี้มอนไม่มีนี่หว่าลืมไปฮะ ของเอาออกก่อน เอาออก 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 ได้มาจากไหนวะ จำไม่ได้เลยว่าได้มาไงนะ ของบานเฉะเลยอะทิ้งไป ตีไก่มาเสือกได้ของอย่างนี้อีก เอาทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งไป ผมก็แค่เวล27นะ พี่เขาเวลเท่าไหร่ก็จับไม่ได้นะครับ ผมอยากเล่นกับพี่คอมเนี่ย แต่ไม่มีเฟซเขาเนี่ยแหละลำบาก ขี่มอนหา เอ้ย ขี่ม้า หามอนดีกว่า หามอนเนมเมฟหน่อย มันอาจเป็นกระตกไปนิดนึงนะครับ ไปไกล ทางนี้แหละ น่าจะได้มั้ง เอา นี่ฮะ บูม 2ตัวรวด ผมก็ขอจบการ ตีมอน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ